เปิดแผ่นเหล็กออกแล้วครับ ผลที่ออกมาก็ เป็นแต่พอใจอยู่ครับ ถ่านนี่ 100% เลย เป็นถ่านครับ แล้วอีก 100% ครับ เป็นเถ้าครับ นี่ครับ ข้างหลังนี่ ความสูงเมตรหนึ่งเนาะ ข้างหลังจะยุบไปอยู่ประมาณ 30 เซนครับ แต่ว่าข้างหน้านี่สิ ข้างหน้านี่จากเมตรหนึ่งยุบลงไป มีเทิงดินถล่มนำนั่น เห็นบ่ครับ ดินถล่มดินแตก มีฮอดดินแตกพร้อม เพราะว่าฝั่งทางพุ้นมันดินบ่ค่อยแน่นปานใดครับ แนวมันบ่แม่นดินโพนดินแข็งเนาะ เป็นดินทราย เดี๋ยวผมกะว่าผมสิเอาอิหยังมาโอบโอบโอบมันไว้ก่อน บ่ให้มันแตกหลายกว่านี้ ส่วนตัวนี้ก็ <laughs> สิว่าจั่งใดดีล่ะ ปากเตาเนาะเนี่ย ปากเตาเห็นบ่ครับ ฮูสองฮูอะ นั่นๆๆ ฮูเข้าฮูออกหยังเว้ย ฮูไฟน่ะจูด ยุบจนไป จนเห็น <laughs> ฮูจูดไฟเลยแหม โอ้ย แต่ว่าข้างหลังนั่นก็ยังพออันนี้ดีใจนำอยู่นะ ระยะส่ำกับขนาดของเตาที่เขาเฮ็ด ขนาด 2 เมตรกว่า ช่วงกลางนี่มันบ่ค่อยไหม้เป็นเถ้าปานใด แต่ว่าช่วงหน้านี่ก็เกิดจากการควบคุมฮูเนาะ เพราะว่าตอนแรกบ่ฮู้ว่าสิปิดฮูเวลาใด เปิดไว้เลย ก็เลยเข้าใจอยู่ว่าส่วนหนึ่งต้อง เวลาติดเตาแล้วปุ๊บ เปิดฮูสอง ฮูหนึ่งบ่ต้องเปิด อันนี้ไว้ ให้ควัน แล้วก็ค่อยๆเบิ่งควันมัน แล้วก็ปิด ให้ความร้อนมันไล่อันนี้ไปเรื่อยๆ นี่ครับ ก็เดี๋ยวสิไปซื้อกระสอบมาใส่ก่อน แต่ว่า โอ้ มันก็เป็นครั้งแรกที่ผมเผาล่ะ ขี้ดินก็มีอยู่ฝั่งเนี่ย ตรงข้ามนี่แหละครับ มันเป็นก้อนดีอยู่ ยังเป็นก้อนใหญ่ มันบ่คือตอนที่เป็นเตาผีเนาะ เตาผีนี่ดินทับเต็มไปหมด อันนี้ก็ยังไคอยู่ เดี๋ยวหาเอาดินเหนียวอยู่ในห้วยไปขุดเอา แล้วก็มาโอบ ส่วนดินที่หน้าเตานี่ นี่หน้าเตาตัวนี้เนาะ เดี๋ยวก็สิเอาดินมาไว้ แล้วก็โอบปิด แล้วก็ปรับระดับให้มันสูงขึ้น ข้างหน้านี่ นี่แถบนี้ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้มันสูงขึ้น เพราะว่ามันบ่เสมอกับพรรคพวกเวลาเอาแผ่นเหล็กปิดนี่ มันสิต่ำกว่าหมู่นะ ก็ถือว่า 100% 100% เลยครับนี่ <laughs> บ่เถ้าก็ถ่าน <laughs> <laughs> แต่ว่าก็เดี๋ยวก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆล่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทดลองเทื่อแรกในการเผา จะเบิ่งว่ามันสิได้จักสอบเนาะนี่เนาะ ก็อยากฮู้คือกัน ภาวนาอยู่ นั่น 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 อีหยังล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมีไก่มาเคลียร์หมามานี่ยองอีกบัดนี้ เดี๋ยวก็สิได้เอาสังกะสีมาปิดไว้ก่อน กันมันไว้ เพราะว่ามันซุ่มมักแฮงเนาะ กำลังสิว่าจั่งใดต่ออยู่ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นแต่ฝนตกแฮง แต่ก็ตกมาโลด เพราะว่าอยากสิฮู้แล้วล่ะ ว่าอันสิ่งที่เฮ็ดหลังคานี่แหม มันสิรั่วหรือว่ามันบ่รั่ว ข้างหลังนี่ โอ้ย ดีใจอยู่ดอกข้างหลัง ยุบลงไปประมาณ 70 เซน เห็นบ่ครับ ขอบเลย 30 เซน เพราะว่าตอนที่ผมใส่นี่ ผมด้านข้างนี่ผมบ่ได้ใส่ให้มันเต็มนะครับ ผมก็ใส่แนวขวางคือเหล็กนี่แหละ แนวนอนไปเลย ก็ได้ออกมา ข้างหลังนี่ก็พอใจนำอยู่ ข้างหลังนี่บ่ต้องปรับปรุงหยังดอก ก็สิไปคำนวณข้างหน้าอย่างเดียวว่าสิเอาจูดแล้วปิดเวลาใด ก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าล่าสุดนี่สิเอาไม้บักขามลง ก็มี มันก็แห้งอยู่ โอ้ เป็นแผ่นถ่านดีๆ ด้วยนะ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจั่งว่ากันตอนคลิปต่อไปที่ผมเก็บถ่านแล้ว ว่ามันสิเป็นสภาพแนวใดเนาะ ตอนเคลียร์โล่งๆ เคลียร์ถ่านขึ้นมา เคลียร์เถ้าขึ้นมา เคลียร์ดินขึ้นมาแล้วมันสิเป็นจั่งใด สิปรับปรุงตัวใดต่อ ฮู้ เฮ็ดจั่งใดต่อเนาะ จะว่ากันคลิปหน้าเนาะครับ